ตัดผมใหม่จริงๆก็ตัดมา1วันแล้วแหละทุกคนอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะคะทุกคนแล้วก็ไม่ชินเหมือนกัน นี่เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะทุกคนกิฟทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันคือกิฟอะไร มันคือกิฟข้าวเหนียวมะม่วงทุกคนน่ารักมากโอเคค่ะทุกคนเข้าเรื่องวันนี้นะคะอุ๊ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นยังเนี่ย วันนี้ เราจะมารีวิว อันนี้ค่ะทุกคนเป็นโออิชิรสน้ำผึ้ง นี่นะคะทุกคนมากินกัน หมดยากเหลือเกินนะคะ ได้แล้ว ไม่เกี่ยวหรอกโอเคไหม มีรสชาติหวานๆนะคะทุกคน ตัวนี้เป็นรสผึ้งนะคะเป็นรส ผึ้งนะคะทุกคนมาจากประเทศญี่ปุ่นมันเขียนว่า from Japan อ่ะทุกคนมีความหวานเหมือนรังผึ้งนั่นแหละมีความหวานเหมือนผึ้งอร่อยนะ อร่อยนะคะทุกคนแล้วก็มีความ แบบนี้แบบไม่รู้ว่าบอกยังไงดีแบบแต่ว่าแบบมีความ มีความแบบท้ายหลังอ่ะ อร่อยมากทุกคนแล้วฝา เป็นรูปโออิชิด้วยนะทุกคน นี่ มันคือรสน้ำผึ้งผสมมะนาวค่ะทุกคน ไอถึกๆก็น่าจะเป็นรสมะนาวแหละ ข้างหน้าแบบเป็นรสน้ำผึ้งแต่พอข้างหลังเป็นรสมะนาวนะคะทุกคนอร่อยมากไปซื้อได้นะคะ ได้